ดูด่านนี่
อะไรวะ
<laughs> ด่านนักแข่งเลย
เฮ้ยนักแข่งอะ
เออ
เรื่องอะไรดีวะ
เล่นยังไงวะเนี่ยริว ชั้นไหนเนี่ยกันยังไงดีเออ
ขอเล่นตาม quest เลย
มิละ
เจ็ดวี
มิลามิลาก็ไม่น่าน่าใช้เท่าไหร่งั้นก็ต้องเอา
เป็นคาโซ่
โอ้เดินเล่นแล้วกันมันจะเดินเล่นแล้วพี่
มันก็เล่นพอลนะทำ quest
อะไรก็ได้แล้วเนี่ย
Be ready to eliminate hostiles.
เชื่อ ลืมดูเลย ช่างมันเถอะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยกูโดนสปอร์ตวิน
ผมใจเดี๋ยวเขาตัวแก้ไปแล้ว
Down to ten seconds. Down to five seconds. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
บังแม่งเลย
เดี๋ยวนะเพื่อนเล่นมอสซี่เหรอ
ใช่
แล้วทำไมโดน ทางไหนอะ
เอาตรงนี้เจอละ
ตรงมึงเหรอ
ตาย
เยอะ โคตรเก่งเลยเยอะป้าตรงมึง
อีกตัวหนึ่ง เออ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
มีรถแฟลชด้วยวะ
อุ้ย
เออ
อุ้ย
มันบุกมาอีกข้างแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมยัง
นั่นน่ะโอ้เข้ามาเต็มเลยสามคน พุ่มไม่โดนเอ้ย
Op four, last operator standing.
ห้องซ้ำอ่ะ
อุ้ย
โอ้
One friendly
ไอ้เหี้ย
ยโอ้ยมอสซี่โอ้ยโอ้ย อยู่ไหนวะ
ตัวจริงมันยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย
เอ้ยดิ
ไอ้เข้าไปแล้วปะ ไอ้เข้าไปแล้วนิ้วเนี่ย แฟนสแกนเหี้ย
โอ้ตายตายตาย
เอาดิสู้เปล่าสู้เปล่า
ไม่สู้เว้ยเวลาก็กดดันด้วย
Ten seconds to go.
เอาดิเอาดิ
Five seconds left.
มันแพ้แล้ว
แพนแพนแพน
Drop, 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 drop. Win, go.
เอ้ย
เออ ไอ้ยทำไมมันแผ่นช้าอย่างวะอุ้ยเดี๋ยวมันพิมพ์ช้ามากเลย
เออ
มันควรเสร็จแล้วดิ
ไกลเสร็จแล้วเปล่าดิอ่ะ โอ้เอาเลยเหรอใจเย็นใจเย็น นั่นไงโอ้โห
เอ้า เชี่ยเลย เชี่ย เกือบตายอีกแกกูจะตายอีกแล้ววิน
โอ้
ไหววะมึงเล่นอะไรมันใช่ไหมเดี๋ยวกูตามไป
ใช่ใช่
เอ้า อะไรวะ โอ้
โอ้ยไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้มา คือพวกเขาที่ ไอ้แต่มันมีเกาะนี่ไง
โอ้ย
Eliminated all friendlies.
ก็ว่าอะไรมันต้องมาทางซ้ายเฮ้ยเห็นอยู่ เชี่ยแต่เลือดกูหลงไง พอเราพุ่งเข้าไปเลย
อือฮึเฮ้ย
ข้างบนเหรอ
มันยิงใช่ใช่มันยิงจอไปแล้ว เป็นคนนอนอยู่เนี่ย โอเค อืมกูแพ้แล้วนะ
ใช่แล้วโอเค
Initiated. Protect the defuser.
กดดันเอาไว้ดีละ
ระเบิด โอเค ไปตามแผน
Op four last stop standing.
นั่นอ่ะ
ไหนวะ
เออรู้รู้ว่า
ยิงยิงเพื่อนไอ้เหี้ยยิงเพื่อนห้านัดเลย
Successful.
รู้
ยิงเพื่อนเลยเห็นว่าเลือดสาดไอ้เหี้ย
เออ ปวดขี้ว่ะ
โอ้เสียงปืนมาจากไหนวะ
Be ready to engage Op four.
กูได้ยินนะ ตอนนี้กูปวดขี้ว่ะ
มึงได้ยินปะเสียงปืนอ่ะ
ไม่นะ
กูได้ยินเสียงมันบั๊ก
เออว่าไง
เอ้ยมันบั๊กจริง เอ้ยเอ้ยไม่หยุดเลย <laughs> ได้ยินเลยเออโกโกวิน
บาปกรรมมันตามมาว่ะเว้ย
เดี๋ยวเลยกูอัดใจไอ้นี่กับย้อนหลังกันไอ้เย้
Down to five seconds.
บาปกรรมมันตามมาเฮีย
เย้ เอาเพื่อนต่อ
เออมีกันชุบข้างล่างตอนนี้น่าจะโลไอ้ตำโจรเนี่ยเอ้าแล้วทิ้งบอมไว้ตรงเนี้ย
โอเค จริงไหมเนี่ย
เออ ยังทิ้งบอมไว้อยู่เลยเอ้ายิงกล้องละ
โอเค เอ้ยเสียงปืนกูกู
มันอยู่ไหนกันนะ
กูไม่รู้จริงๆนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนข้างหลังข้างหลังไอ้เหี้ยเลย
One Op four remaining.
ได้นะ
ได้ได้ได้
โอ้โอ้โดนกูโอ้
ตัวท้าย เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างนอก เจ้าเก่าเจ้าเดิม
อือฮึ
อยู่มุมไหนวะ หรืออยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก
รอรอรอถามรอถาม
อ๋อโอ
เอ้า
Op four eliminated.
เค
Mission successful.
เอ้ยเดี๋ยวกูเปิดวิดีโอให้มึงดูเลยเสียงเสียงปืนนั่น
โอ้
กับวิ่งเลยเชี่ยเว้ยเหี้ยเลย เว้ยเหี้ยเลยเว้ย มึงดูเสียงปืนกับเกลื่อนดิ
มาเหี้ย
นี่ดิ
เอ้ยมันยิงเขา
โอ้ยน่ากลัวจังวะ
อุ้ยหมดอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เออ นึกเลยนึกเลย
แซนด่าเลยนะมาถึงก็บุกก่อนเลยเหรอ
เออ
เชียนี่เริ่มจากชั้นสองแน่นอนเลย
เล่นดู quest กันก่อนนะ เผื่ออะไรตังค์วะ
แล้วก็มันจะตายกันหมด
เฮ้ยใครแอบมาวะ อุ้ยเอ้ยเหี้ย โดนยิงไปแล้ว
เอ้ยเห็นกูใครมันแตกอะ
กูเอง
กูกลัวกู กลัว
Ten seconds before
ทำไมกลัวหรอ เอ้ยนายา นายานายายืนถูกนะ
Make your way to its location.
เอาไงดีเนี่ยระวังมันพีคยิงนะ
กูก็กลัวเหมือนกันเนี่ยเฮีย
แมงโก้ใจเย็นแมงโก้ช่วยไหม
ตรงไหนวะ
เออ
The defuser is no longer in your possession.
อื มกูว่าแล้ว
ใครอยู่ข้างหลังกูวะ
The defuser has been secured.
เฮ้ยไอ้เชี่ย พ่อมึง
ไปดีกว่า
ไหวปะ
เหลืออีกหนึ่งนะแต่ไม่พอโดนกูโดนยิงทิ้งเลย จริงเหรอวะ
แน่นอน
ครับนะ กูมีปัญหากับเพื่อนอยู่อะ
เหรอ
<laughs> กูกลัวเพื่อนมันยิงหน้ากูเลย
กูเข้ามาแล้วนะ
ไปละ ไปไปเลย
ดาวอุ้ยหลัง
Defuser is online.
แผ่นเลยแผ่นเลย อย่าห่วงกูเลย กูตายไปแล้ว
กล้าเดินหรือเปล่า
เฮ้ยเห็นยังอ่ะ มีอีกตัวหนึ่งอยู่อีกข้าง
โอ้เหี้ย
รวดเหรอนี่นี่นี่โกโยอย่างนี้โกโยปิงสอง
งั้นรอดีกว่า
มาแล้วมันวิ่งไปบอมแล้วมันวิ่งไปบอมแล้ว
เอ้า
โอ้ยเชี่ยวะ
เอาแล้ว
กูไม่รู้
กูเราจะปืนเขา ลูกโม่ยิงเลยอ๋อ ตายอีกแล้วไอ้ที่นี่มันตายไปอย่างไว
เออเชื่อ
ในห้องนี้ไม่มีใครเลย
อุ้ยพ่อใครยิงเลยวะ
มีกล้องส่อง
ชิบหายละ
ไปมามามา
ชิบหายละกูหายใจไม่ออกกูหายใจไม่ออกกูเกือบตาย
ล่อไปดิ
รออยู่รออยู่
มาปะ
ไม่เห็นนะกูมืดหน้ามืดตามัวไม่เห็นเลย
เอ้ยเหี้ยนะ
ได้ปะได้ปะ
ได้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 
โอเคโอเค โอเคขอบคุณที่พังให้เดี๋ยวกูเดินให้เดี๋ยวเดินให้ ทางซ้ายทางซ้ายเสียงมันอยู่ทางซ้าย มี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  เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยหัวกูเกือบไป ไปมาแล้วข้างนอก
ก็กูข้างหลังมึงอะแป๊บนึงนะ
โอ้ย โอ้เกี่ยวทำอะไรของกูวะ ด้านหน้ามีนะไอ้ทางกระจกเมื่อกี้
Located a bomb.
ที่มันเจาะไว้
แบบ
You must recover the defuser.
ฝากนะ
The defuser is now
เออกดดันนะ
Op four
ตายตายตาย
standing.
ทางซ้ายทางซ้ายระวังระวัง
You have dropped the defuser.
อุ้ยเชี่ย
ระวังระวังเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปอีกทาง มันรู้แล้วว่ากูอยู่เงี้ย
Secured.
วางวางได้ปะ
ได้ได้ได้ มันมา ฝั่งกูแล้ว
Fifteen seconds remaining.
ไม่ไม่ไม่กูเดินเอง วางเลยวางเลย
Down.
วางไว้วางต่อไปข้างหลังมึงนะ
Defuser is active.
เฮ้ย
Op four neutralized.
ใครมันเจาะเอาไว้วะ เฮ้ยเชี่ยขอโทษ พังเลย ทั้งหมดทั้งหมดบน
เออดูดูไว้ เออ
ยิงไม่หยุดเลย
You have dropped the defuser.
ยิงจากข้างบนอ่ะ
อือได้ละ
The defuser is now secured.
ได้หนึ่งตัว
แพลนแพลน
Defuser is active.
ดาว
Protected at all costs.
ตายละ โอ้โหเข้ามาหาขนาดนี้เลยนะไอ้เชี่ย อยู่ไหนเออ
เลือดกูเหลือห้า ไอ้เลือดนี่จะทำกูตายไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยข้างหลังกู
เชี่ยกูลืมดูขอโทษ
ไม่เป็นไร
โอ้โหเชี่ยเกือบตาย ห้าสิบห้าสิบ
ไปเยอะ เอ้ย
เออไอ้ สัส
Op four neutralized. Mission
ให้ไปบอกนี่มันยิงตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวมันเดินมาอย่างนี้เลย
ว้าโอ้โหโดนนัดเดียวตายเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันเฟรดบาคาโรนี
อะไรคือบ็อกคอเลนี่
อ่าไอตรงเตาผิงอ่ะ
Mission critical. Bomb defuser activated.
เออ
ครับตัดคนไปเลย
Mission failure.
โอ้โหโลเหมือนกันนะ
โอ้
Sensor.
แบบ ไปนะ เอิร์ธน่าเป็นห่วง
อืมเป็นห่วงสุด
แบ็คเบียด
ๆเข้ามายัง
ไม่รู้อะมีคนพูดดิ
ว้าย มาแล้วเข้าไซมาแล้ว เฮ้ยหมอมาทำอะไรด้านบนอ่ะ เฮ้ยหมอ
<laughs>
ทำอะไรอะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อได้ได้
กูปาพีโฟเเป็นไทยไอ้เหี้ย ไม่โดน
อยู่ตรงแบ็คเนี่ย
เออ
อยู่ตรงกับแบ็คเป๊เลยอ่ะ
แบ็คเบียด outside แบ็คเบียด is going on site A บอกไปเลย
เฮ้ยไม่ฟังอะไรเลยเฮ้ย
ไม่เอามาทางนี้ไง
ไอ้เชี่ยนั่นนิ่งอ่ะ ไอ้มันนิ่งอ่ะ
เอ้ย
โอ้ย
ขนลุก ไอตอนปลาซีโฟนี่โคตรจังไรเลยนะ ไอ้
จีจี
จีจี
จีจีพอของสามคิวอะชนะ
เออ
กูกลับมาด่าคนอื่นได้แล้วเว้ย
ไม่เก่งแต่มึงเก้าคิวแล้วนะ
ก็เล่นซะคุณเล่นวิ่งเข้าซ้ายคนเดียว